สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับผมัผมนะครับนิิพงษ์รักมากนะครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตนะครับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยแล้วก็อาชีวอนามัยในการทํางานนะครับวันนี้เน an ี in ่ยก็จะมานําเสนอในเรื่องของความรู้นะครับเรื่องของความรู้ความปลอดภัยในการทํางานนะครับความรู้ความปลอดภัยในการทํางานนะครับถ้าเกิดถามว่าความปลอดภัยคืออะไรนะครับความปลอดภัยคืออะไรหลายๆคนเนี่ยเมื่อได้ยินคําถามนี้เนี่ยโดยเฉพาะพนักงานของผมเนี่ยหลายคนไม่ได้ยินคําถามไปเกิดอาการแบบเดียวกันคือนิ่งอึ้ง ทุกคนไม่รู้ว่านิ่งอึ้งเพราะว่าไม่ทราบความหมายหรือว่านิ่งอึ้งเพราะงงว่าผมจะถามไปทำไมหรือว่าความปลอดภัยเนี่ยมันเป็นศาสตร์ลึกซึ้งมากจนไม่สามารถอธิบายได้ด้วยคำพูดหรือเปล่านะครับเราลองมาดูภาพเหล่านี้กันนะครับว่าทุกท่านทราบไหมว่าภาพเหล่านี้เนี่ยมันไม่มันมีความปลอดภัยหรือไม่นะครับลองดูภาพแรกนะครับลักษณะการทำงานมีความปลอดภัยไหมครับลักษณะนี้ไม่มีความปลอดภัยใช่ไหมครับภาพไรภาพนี้ล่ะครับมีความปลอดภัยในการทำงานไหมครับไม่ไม่เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ ภาพนี้ล่ะครับไ,ไม่เหมือนกันใช่ไหมสุดท้ายภาพนี้มีความปลอดภัยในการทำงาน,นไหมครับปลอ, <ś le> อดภัยเลยเนี่ยภาพนี้นะครับ <ś le> กออ็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่าทุกภาพเนี่ยที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยทุกท่านสามารถบอกได้ว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับเพราะอะไร <ś le> เพราะว่าทุกภาพเนี่ยล้วนมีจุดเชื่อมโยงจุดเดียวกันนั่นคือมีความเป็นอันตรายนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับความปลอดภัยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับอันตรความเป็นอันตรายหรือสามารถสรุปได้ว่านะครับความปลอดภัยคือสภาพที่ไม่มี พยันตรา,ายไม่มีความเสี่ยงที่ทําให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับจะเห็นว่าความปลอดภัยเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับการเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมครับทีนี้การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันคืออะไรนะครับการเกิดอุบัติเหตุก็คือเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เลยนะครับซึ่งเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็นําไปสู่ความสูญเสียทั้งต่อเกิดการบาดเจ็บเกิดโรคจากการทํางานรวมถึงการสูญเสียทรัพย์สินชและชีวิตของตัวผู้ปฏิบัติงานเองได้นะครับนี่คือ s c o p ของความปลอดภัยในการทําางนนะครับ คราวนี to to easy, ้นะครับหลักการความปลอดภัยในการทํางานนะครับเรามีหลักการอะไรบ้างนะครับที่จะทําให้เกิดความปลอดภัยในการทํางานสามารถป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายในการทํางานได้นะครับซึ่งหลักๆเนี่ยหลายๆคงโครงสราบเป็นบ้างนะครับหลักๆเนี่ยเราจะใช้หลัก 3E นะครับ 3E เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วย E ที่1นนะครับ Engineering Engineering เนี่ยคือการป้องกันด้านวิศวกรรมนะครับการป้องกันการป้องกันด้านวิศวกรรมคือการปรับปรุงโครงสร้างตั้งแต่แรกเลยนะครับมีการวางแผนอย่างดีเลยว่าโครงสร้างเหล่านี้เนี่ยเราจะใช้ด้านไหนบ้างนะครับ ด้านที่2อ e ที่2นะครับ education มีการให้อบมรมการให้ความรู้กับพนักงานที่เข้าปฏิบัติงานนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องและสุดท้ายคือ enforcement นะครับคือการกําหนดกฎข้อบังคับขึ้นมาว่าลักษณะงานเหล่านี้เนี่ยควรมีข้อปฏิบัติยังไงบ้างเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากกับตัวผู้ปฏิบัติงานเองนะครับส่วนอีกหลักการหนึ่งนะครับหลัก3ปนะครับหลัก3าปเนี่ยก็มีไว้เพื่อปลูกจิตสํานึกนะครับปแรกปลูกจิตสํานึกให้กับพนักงานนะครับเป็นการปลูกจิตสํานึกเพื่อให้พนักงานเนี่ย เกิดความตระหนักในการทํางานที่เกิดความปลอดภัยนะครับปอที่2ประเมินความเสี่ยงนะครับงานทุกอย่างเนี่ยล้วนมีความเสี่ยงแท้ทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดเรารู้ว่างานลักษณะไหนเนี่ยมีความเสี่ยงประเภทไหนเราก็สามารถวางแผนในการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับการทํางานได้และสุดท้ายนะครับปอปรับปรุงนะครับปอปรับปรุงปรับปรุงในที่นี้เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเรารู้ความเสี่ยงแล้วนะครับอุบัติการเกิดขึ้นแล้วเราสามารถหาลูสคอร์สหาหา ต้นเหตุสาเหตุของมันว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็นํามาปรับปรุงแก้ไขได้นะครับผมมีตัวอย่างของการปรับปรุงแก้ไขโดยการนําหลักการป้องกันเนี่ยมาปรับใช้ในการกระบวนการทํางานนะครับที่โรงพยาบาลของผมเนี่ยมันมีเคสนะครับอย่างในสํานักงานนะครับเคสเคสในสํานักงานเนี่ยจะมีการทํางานเกี่ยวกับงานเอกสารมากมายหนึ่งในนั้นคือการงานตัดกระดาษนะครับงานตัดกระดาษพนักงานเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเบื้องต้นเลยเบสิกเลยการนึึกถงเมื่อนึกถึงการตัดกระดาษเนี่ยเราก็จะเราก็จะนึกถึงมีคัตเตอร์ถูกไหมครับ พนักง,งานก็จะใช้มีคัตเตอร์ในการตัดกระดาษวันดีคืนดีมีอยู่วันหนึ่งพนักง,งานเนี่ยระหว่างตัดกระดาษอยู่นะครับมือไม่ด้วยไม่ไม่ทราบว่าด้วยความเผลอเลยหรือว่าความรีบร้อนนะครับคัตเตอร์ตัวนี้เนี่ยหลุดออกจากแม้บัรทัดแล้วก็มากรีดตรงบริเวณหัวแม่โป้งนะครับพนักง,งานคนนั้นเนี่ยเย็บเข้าไป10เข็มนะครับคราวนี้เนี่ยเราเมื่อเราทราบปัญหาแล้วเราก็เลยลงมาดูว่าประเด็นที่เกิดขึ้นนี่มันเพราะอะไรนะครับพบว่ามีความเสี่ยงจากการใช้อุปกรณ์เราก็เลยมีการค้นหาอุปกรณ์ว่าช่วยจะช่วยลดความเส ในภาพนี้นะครับในภาพนี้เป็นเหมือนตัวตัวโยกตัวโยกตัดนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเมื่อเราใช้งานวันพักเราก็พบว่ามันยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลูกพนักงานเข้ามาในออฟฟิศหรือว่าพนักงานมีความเสี่ยงที่มืออาจจะถูกตัดจากการหนีบของตัวตัวตัดได้นะครับเราก็เลยมีการปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการใช้ตัวคัตเตอร์ที่เป็นแบบกรีดมีตัวอุปกรณ์ป้องกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายกับตัวพนักงานนี่ก็คือลักษณะของการปรับปรุงเพื่อให้เกิด การทํางานในลักษณะของการประยุกต์ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการทํางานนะครับสุดท้ายนะครับการทํางานที่มีประสิทธิภาพนะครับการทํางานที่มีประสิทธิภาพคือการทํางานอย่างปลอดภัยและความปลอดภัยต้องสอดแทรกในข้อปฏิบัติการทํางานทุกอย่างแลทุกขั้นตอนครับขอบคุณครับผมมาจากบริษัทปูนิมัไทยถุงซงนะครับมาโครงการอบรมเป็นววทยกรในครั้งนี้นะครับรู้สึกว่าสิ่งติดด้ายเนี่ย มันจะมันจะเนื้อความขาดไม้นะครับจากที่เราเคยอา่านหนังสือนะครับจากประสบการณ์ต่างๆนะครับการคิดว่าคงจะไม่ได้เท่ากับที่เรามาอบรมในครั้งนี้นะครับจากนักพดระดับประเทศนะครับแล้วก็จากบรรยากาศนะครับจากผู้ที่เข้าร่วมหลายๆหน่วยงานนะครับทำห้เราได้เห็นบรรยากาศนะครับความเปลี่ยนแปลงซึ่งที่เราอาจจะพบจะเจอนะครับในการที่เราจะไปํารงเป็น วิทยากรนะครับในหน่วยงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพม่ง้างว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่พัฒนาระดับวิทยากรเมื่อสมัครเล่นนะครับเพื่อที่จะเป็นวิทยากรเมื่ออาชีพได้ดีที่สชุดครับเพราะฉะนั้นถ้าว่ามีผู้ที่ส้นใจนะครับก็อยากให้เข้ามารวมโครงการโครงการนี้นะครับขอบคุณครับ มิน,นะคะมาจากโรงแรมนะคะสายงานโรงแรมก็คือโรงแรมตรยศาราที่ภูเก็ตนะคะจริงๆแล้วทำงานมาเนี่ยถึงแม้จะอยู่ในฝ่ายทรัพยากรคนเองเ่ยแต่จากที่ทำงานมาเนี่ยนึกว่าเราทราบเ,เรื่องของความปลอดภัยมากพออยู่แล้วแต่พอมาเรียนแล้วเนี่ยได้รับความรู้มากกว่าที่คาดหวังเอาไว้นะคะเราก็มีโอกาสไดเ้เรียนกับ อาจารย์ที่มีประสบการณ์สูงๆนะคะอย่างอาจารย์สุขุมเองนะคะหรือว่าอาจารย์เหมเองซึ่งหาไม่ได้ง่ายๆนะคะโอกาสแบบนี้นะคะยังไงต้องขอบพระคุณมากแล้วก็ได้มีโอกาสออร่วมเรียนกับเพื่อนร่วมงานหลายๆสายอาชีพนะคะแล้วก็ได้ความรู้กลับไปอีกเยอะมากค่ะขอบคุณค่ะกับพงกักมาจาจังวัดพังงาน,นะครับมาทํางานภูเก็ตนี่ก,ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับก็เลยเนี่ยตอนท,ทำงานภูเก็ตบริษัทก็ส่งมาอพร้อมเรื่องนี้โดยปกติพ้องก็เป็นคนรบริอยู่แล้วนะครับ การด้เข้ามาอบรมในครสนี้เป็นการเพิ่มงัดซะวามรู้ทาให้เรามีความสามารถเพื่ขึ้นนะครับทําให้การแสดงออกนะครับเป็นข้อตีหน้าสนใจมานะครับคนที่คิดว่ารู้แล้วอย่าอย่าคิดว่ารู้แล้วนะครับถ้าคุณได้เข้ามาอบรมครสนี้คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณรู้อาจจะมีอะไรที่เพิ่มเติมนที่คุณต้องรู้อีกเยอะนะครับอ่าพมบิทยาทุขเกษมนะครับมาจากสาก้อนขนุมจังหวัดปัตตานีนะครับ วันนี้ก็รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับที่ได้เข้ามารวมในการพึกกระมครั้งนี้นะครับลักสูตวิทยากรสิงได้รวมพึกกระลมโดวยวิทยากระระดับประเทศนะครับสิงไม่ใจเราเข้าทึ่งได้ง่ายแต่เป็นโอกาสนะครับเราก็เข้ามาสัมผัสสิงคําว่าะระดับประเทศจริงๆแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับเราก็าได้ประสบการณ์สิงซัดกล้องการเป็นวิทยากรนี่ครับมันเป็นซรดที่ว่า,ามีเทคนิคมากมายครับ เราไม่มีคําบอกพ่อครับตีจะว่าแก้งแล้วหรือไม่แก๊งครับแต่ว่าเทคนิคต่างๆเนี่ยเราสามารถพัฒนาเป็นมืออาชีพเป็นผู้ใต้ถอดใ้ความรวบคนยืนนั้นมันเป็นซาตีว่าว่าถือว่าเป็นซางจันทร์ช่วงครับเราได้พัฒนาตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งดีๆครับผมสวัสดีค่ะดิฉันชื่นอนางเศร้าขนาดสนันนำสก,กุลทองซีหนุนนะคะชื่อแลนชื่อนิกนะคะบานเกิดอยูุพัทลุงค่ะบริษัท CS เ n g i n e e r i n ีย a i n t e n a n c e and s แอนด เซษจ,จำกัดนะคะสิงยูซิงห้าหนัคอรนะคะเป็นบริษัทเกี่ยวกับปิโตเฮมีนะคะปิโตรเลียมนะคะแก๊สในทะเลนะคะก็วันนี้ได้ความสนับสนุนมาจากบริษัทนะคะไหนจางนะคะที่สนับสนุนให้ได้มาอบรมวิทยากรผู้อบอรมหลูกจางเข้าไม่ในวันนี้นะคะก็ที่สำคัญนะคะที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือนหนจาง ซองนะคะก็คือเผื่อหลวมคลาดนะคะซ้ำก็คือบริษัทถี่จัดให้มีและก็สุดท้ายที่สําคัญอย่างยิ่งก็คือวิทยากรนะคะท่านวิทยากรสุขุมนวลสุกุลทันสเนนนะคะทีได้มาให้เทคนิคความรู้ในวันนี้มากมายอยอะแยะมากมายนะคะจากที่คิดว่ามีอยู่แล้วคิดว่าได้อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วมันน้อยไปโดยสัมข้อเชิญเชิญเอ,อ่อท่านวิทยากรทุกคนนะคะที่มีหน้าที่ยูที่บริษัทหรือว่าเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนะคะเชิญชวนกันมาในคอร์สนี้นะคะ ขอบคุณมากร้อยจังหู้ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสุธิราสันทัศการนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมโรงแรม Holiday Inn Resort ภูเก็ตนะคะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาผ่านการฝึกอบรมกับบริษัท Factory Safe Club นะคะวันนี้เนี่ยดิฉันก็ได้มีโอกาสได้มาพบกับท่านวิทยากรซึ่งมีชื่อเสียงแล้วก็ เป็นมืออาชีพยอย่างมากเลย2ท่านด้วยกันนะคะก็คืออญญาจารย์สุขุมนสกุลแล้วก็อาจารย์เหมนะคะสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการฝ่าฝึกอบรมมีประสบการณ์มายาวนานแล้วขอว่าอย่าคิดว่าตัวเองเป็นน้ําเต็มแก้วแล้วนะคะเรายัางเหมือนน้าครึ่งแก้วค่ะเรายัางสามารถเติมเต็มได้อีกค่ะเหมือนกับดิฉันในวันนี้นะคะได้ประสบการณ์เยไปเยอะเลยโดยเฉพาะในเรื่องของความปลอดภัยะคะ่ะเพราะว่าปกติเราจะเทรนในเรื่องทั่วไปนะคะส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเราอาจจะมีประสบการณ์น,น้อยนิด ะะและขอ3ามคำนะคะ<ๆ>แรงได้ถวยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวคณิถาตุ้มสังทองนะคะจากโรงแรมอันดารานะคะทีนี้วันนี้นะคะได้มีโอกาสเข้ามาร่วมอบรมกับอาจารย์ระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุขุมหรือว่าอาจารย์เฮมนะคะจะบอกว่ามันสุดยอดมากสําหรับการเทนซึ่งไม่เคยเจอจากที่ไหนมาก่อนแน่นอนคุณจะได้พบกับเพื่อนๆที่น่ารักนะคะแล้วก็วิทยากรที่เก่งๆระดับประเทศพร้อมทั้งจะได้ให้ความรู้ในส่วนของการที่จะเป็นวิทยากรนะคะเพื่อนๆก็น่ารักทุกคนเราจะมาร่วมกันแชร์นะคะอยากจะเชิญชวนทุกท่าน ได้เข้ามาอบรมคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เยี่ยมจริงๆนะคะจากบริษัท Factory s a f e ซฟค่ะนะคะยังไงเราจะฝากอันนี้ไว้ให้ท่านดูนะคะถ้วยที่หนึ่งที่เราให้ดูเราจะบอกท่านว่าพูดได้ถ้วยเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ